สวัสดีครับน็อต นุติ เขมะโยธินนะครับ
ทุกโมเมนต์ที่อิ่มสุขนั้นจะมีกีตาร์คู่ใจอยู่เคียงข้างเสมอ
ใช่ใช้มาตลอด
ถ้านับอายุเขาที่พี่เจอเขา
โอ้โห40 ปีแล้วมั้ง
ก่อนเข้าวงการบันเทิงอีกนะคะเนี่ย
ก่อน
ในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีธนูเนี่ยชีวิตการเงินการงานจะสำเร็จหรือไม่เนี่ย
ที่มีชื่อว่า
กุ้งกรอบคลุกซอสส้ม
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไร ให้รวยๆเฮงๆ รวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ค่ะทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งวันนี้ปอตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้สัมภาษณ์พี่ชายสุดอบอุ่น และก็เป็นพี่ใหญ่ในวงการบันเทิงด้วยนะคะ เพราะเขาคือพระเอกมากความสามารถตลอดกาลและก่อนหน้านั้นยังเป็นศิลปินนักร้องวงดังของประเทศไทยอีกด้วย ล่าสุดก็ผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับการแสดงมากฝีมืออีกต่างหาก โอ้โห คนอะไรจะเก่งขนาดนั้นนะคะ ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเขากันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะได้เจอกับพระเอกตลอดกาลคุณน็อต นุติ เขมโยธิน ซึ่งในอดีตเป็นศิลปินวง System 4 และยังเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ที่มีชีวิตอิ่มสุขอิ่มสุขกับนางเอกสาวสวยทั้งในจอและนอกจอกับคุณกวางกมลชนก ที่หวานสุดๆ จนมีพยานรักที่น่ารักอบอุ่นอย่างน้องเน็ตน้องเนย ที่ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาแบบติดๆ แล้ววันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะพี่น็อตจะมาโชว์ของรักของห่วงที่มีอายุกว่า 40 ปี จะเป็นอะไรกันนะ
สวัสดีครับน็อต นุติ เขมะโยธินนะครับ ขอต้อนรับสู่มุมอิ่มสุขของผมนะครับ ก็คือห้องนี้นี่เองซึ่งประกอบไปด้วยของสองสิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่รักมากแล้วก็เติบโตมาในชีวิตนะครับ ก็คือหนังสือกับกีตาร์นั่นเอง ทำไมถึงรักหนังสือ คือตอนเด็กๆเนี่ยผมติดตามคุณพ่อไปต่างประเทศตลอดเลยนะครับ ก็เลยภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยต้องขวนขวายหาหนังสือไทยมาอ่าน ก็เลยมีหนังสือเยอะแยะมากมายเลย ในส่วนกีตาร์นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่คู่กับชีวิตมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แต่ตอนที่ไปอยู่อเมริกานะครับ มีกีตาร์ตัวหนึ่ง เป็นกีตาร์ที่ไม่ได้มียี่ห้ออะไรเลย ไม่ได้มีราคาแพงด้วย กีตาร์ตัวนี้ไปไหนไปด้วยตลอดเลย ตอนออกเทปกับวง System 4 ก็เอากีตาร์ตัวนี้ไปเล่นนะครับ ส่วนเรื่องราวของกีตาร์นี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามที่บ้านอิ่มสุขกันครับ
โอ้โห เรียกว่ามุมอิ่มสุขนั้นสุดคลาสสิกสมกับเจ้าตัวเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับพี่น็อต นุติเขมโยธิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
เวลารุ่นใหญ่มาเราจะปรบมืออย่างใหญ่นะคะต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะรุ่นใหญ่
โอ้โห
เบาๆก็ได้ ไม่ใหญ่มาก
โอ้โห ใหญ่มาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ พี่น็อตอยู่ในวงการถ้าเกิดนับเวลากี่ปีแล้วคะ
โอ้โห30 กว่าปีอ่ะ 30
30 กว่าปี ยาวนานมากๆ
30 กว่า คือพี่เข้าวงการจากการเป็นศิลปินก่อนศิลปินก่อนใช่
ตอนแรกคือยังไม่ได้แสดงละคร
ยังไม่ได้แสดง
เป็นนักร้องก่อน
ชื่อวง System 4 ตอนที่ออกเทปสมัยก่อนมันเป็นเทปนะครับ
ค่ะ
ก็ออกปี 32
32แต่เล่นละครปี
32 ปี 35
ก็เป็นมุมอิ่มสุขที่เป็นความทรงจำที่สุดประทับใจจนถึงทุกวันนี้
ใช่ใช่ ใช่
จากความเป็นศิลปินวงดนตรีมาเป็นพระเอกที่ดังมากๆของเมืองไทย
อืม อืม ใช่
ตอนนั้นมุมอิ่มสุขของพี่น็อตต่างกันยังไงบ้างคะ
ไม่เคยเล่นนะ เคยแต่เล่นดนตรีอยู่บนเวทีใช่ไหมก็เอาไปลองดู
ค่ะ ค่ะ
พอเล่นไปก็เดี๋ยวก็มีคนนู้นติดต่อมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
จนล่าสุดก็มาเป็นผู้กำกับการแสดงซึ่งจริงๆพี่น็อตผันตัวเองมาอยู่เบื้องหลังก็นานแล้วนะคะ
ใช่ จริงๆต้องนานแล้วต้องทั้งแสดงด้วยทั้งทำด้วย
แสดงว่ามาคู่กันเบื้องหน้าเบื้องหลังมาคู่กันเลย
ใช่มาคู่กัน มาคู่กันจนกระทั่งเรามาเริ่มที่จะมากำกับการแสดงเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอ่ะ
จนล่าสุดกำกับละครซีรีส์เรื่อง
จอมใจอโยธยา
โอ้โหเรียก จอมใจชยาก็ประสบความสำเร็จนะคะ
อืม
ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ
ครับ
ก็เป็นภาพรวมของเส้นทางความอิ่มสุขของพี่น็อตแต่ทุก
อืมอืม
moment ที่อิ่มสุขนั้นจะมีกีตาร์คู่ใจอยู่เคียงข้างเสมอ
อ่าใช่ใช่คือ
นั่นก็คือเรื่องราวของกีตาร์ตัวโปรดที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ครับ ฮะ
ตอนนั้นอายุ 17 ใช่ไหมคะที่เจอกีตาร์ตัวนี้เจอยังไงคะ
ใช่ใช่คือ วิธีการเจอนี้แบบแปลกมาก
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยจะมีหนังสือพิมพ์ขายของเก่าชื่อว่า Recycler
ค่ะ
ไม่ใช่ Recycle นะ
ค่ะ
Recycler นะฮะใครอยากขายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
เอาไปลงในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
เอาไปลงนะทั้งรถทั้งอะไรทั้งอะไรเล็กๆน้อยๆทุกอย่าง
อ๋อเป็นของมือสองอะไรก็คือ
ของมือสองต่างเราก็สนใจดนตรีแล้วก็เปิดดูหน้าดนตรีเอ๊ะมีกีตาร์ตัวนี้ทรงแปลกๆขาย200เหรียญ200เหรียญยุคนั้นเนี่ยเหรียญหนึ่งประมาณ25บาท
ค่ะ
ก็ประมาณ5,000บาท
ค่ะ
ถูกมากเลย5,000บาทเราก็ไปลองซิเออถูกมือซื้อปรากฏว่ามันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้
อยู่คู่กับพี่มาตลอด
อยู่คู่มาตลอดแล้วก็ใช้
ถ้านับอายุเขาที่พี่เจอเขา
มาตลอด โอ้โห40 ปีแล้วมั้ง
ก่อนเข้าวงการบันเทิงอีกนะคะเนี่ย
ก่อน
โอ้โห
40ปีแล้ว
แล้วตอนนี้น้องยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่แล้วกีตาร์ตัวนี้เป็นของเก่าก่อนที่จะเจอเขาอีก
นั่นน่ะสิเพราะเขาก็เป็นมือสองมา
เพราะเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอายุจริงๆมันเท่าไหร่
ว้าว
แล้วสิ่งที่แปลกคือมันเป็นไม้เป็น handmade ทั้งหมดเลย
แต่เป็นกีตาร์ไฟฟ้า
เป็นกีตาร์ไฟฟ้า
พี่น็อตค่ะอยากให้พี่น็อตบอกท่านผู้ชมบอกพวกเราหน่อยความอิ่มสุขที่พี่น็อตได้รับจากกีตาร์ตัวนี้
อืม อืม
มันเป็นยังไงคะ
คือเวลาเราเล่นเราไม่ได้แค่ชอบแค่รักแต่ว่าเราหลงใหลในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะ
อุ้ยหลงไหล
เราจะรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเราทำโดยเราไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเวลา
ตายแล้วนี่คือกีตาร์นะคะไม่ใช่กวางกมลชนกนะคะ
ใช่ ดีไม่ได้นอนก่อนดีไม่ได้นอนก่อน <laughs> เออ
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยอุ้ยไหนๆก็พูดถึงคุณนายแล้วนะคะ
ครับ
กีตาร์กับพี่กวาง
อืม
อิ่มสุขสำหรับพี่น็อต
กับพี่กวางก็คือพอเราคบกันเนี่ยเราก็ต้องเหมือนหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นคนคน้เดียวกัน
โอ ยน่ารักมากๆหวานได้อีกหวานได้อีกเขินอาย
แบบเนี้ย มันเหมือนกัน มัน <laughs> ก็เหมือนกัน
เราไปที่มุมฮวงจุ้ยหน่อยบ้านหลังนี้ที่เป็นเรือนหอแล้วก็เป็นบ้านแห่งความรักความอบอุ่นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือพี่น็อตออกแบบเอง
อืม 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 ตั้งแต่พอเราจะแต่งงานกันกับพี่กวางเนี่ยเราก็หาสถาปนิกมา
ค่ะ
แล้วก็บีฟว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อยากได้ห้องแบบนี้อะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นบ้านแบบนี้
อืม อือหือ ค่ะแต่ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบตั้งใจฟังมากเพราะอะไรรู้ไหมคะสร้างบ้านยังไงอยู่กันแบบไหนทำให้ครอบครัวมีความสุขยืนยาวแล้วก็มั่นคงดังนั้นแสดงว่าฮวงจุ้ยที่พี่น็อตใช้ศาสตร์ต้องแบบแรงมาก
อืม อืม ก็จริงๆเราทำแบบไม่ได้ลงลึกมากนะ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกไม่ดีแสดงฮวงจุ้ยไม่ดีละโดยที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยอะไรเลย
ก็เรียกว่าเรื่องฮวงจุ้ยก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วแต่วันนี้ที่จะมาถามอาจารย์กลับกลายเป็นว่าเกี่ยวกับราศีที่พี่น็อตเกิดด้วย
ใช่ ก็ราศีเกิดราศีธนู
ค่ะ
นะปีนี้มีอะไรต้องระวังไหมไม่ดีหรือมีอะไรที่ดีไหมอะไรนะ
ที่เป็นกำลังใจให้กับเราโอ้โหเรียกว่าตรงใจท่านผู้ชมที่เกิดราศีธนูแต่ราศีอื่นไม่ต้องน้อยใจนะคะอยากทราบทุกราศีดูที่อาจารย์พรหมยานได้เลยนะคะแต่ที่แน่ๆพี่น็อตจะได้รับคำตอบแน่นอนจากบ้านอิ่มสุขวันนี้นะคะอดใจรอสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบพร้อมๆกันในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของพี่น็อตค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ
ตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตจะเลือกอะไรนะคะ
เออ เออ โหยากมาก